หงส์ซวยคอนเนอร์แบรดลีย์เจ็บยาว 1 เดือน และข่าวลือหนาหูว่าฟานไดค์นั้นต่อสัญญาลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีควันหลงมากมายเลย หลังเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเชือดเรอัลมาดริดไปได้2-0นะครับ ตอนนี้มันก็มีข่าวดีเยอะแยะเนาะแต่ก็มีข่าวร้ายนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บ แล้วก็มีข่าวเรื่องการต่อสัญญาที่คืบหน้าไปแล้วด้วยเรียกได้ว่านะครับช่วงนี้อะไรก็ดีไปหมดแหละตดยังว่าหอมเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้โอเคครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น14 บาทหรือรายเดือน59 บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก60 วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry PM ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry PM หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับถ้าหากใครได้ดูเกมกับมาดริดก็จะเห็นว่าแบรดลีย์เล่นดีมากๆเลยสามารถเก็บเอ็มบัปเป้เข้ากระเป๋าไปได้แต่นะครับช่วงท้ายเกมนั้นแบรดลีย์ดันมีอาการบาดเจ็บจึงทำให้แฟนหงนั้นก็กังวลเลยแหละครับแหวนเด็กกำลังฟอร์มดีเลยนะครับมาเจ็บอะไรกันละเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอมีการตรวจจริงๆแล้วแบรดลีย์นั้นอาจจะต้องพักประมาณ1เดือนนะครับเท่ากับว่าช่วงเวลานะครับเดือนธันวาคมนี้ที่เป็นช่วงเกมที่มันหนักๆนะครับจะมีหลายเกมมากเลยแบรดลีย์จะไม่สามารถลงได้นะครับคืออย่างน้อยๆจะไม่สามารถลงได้ทั้งหมด9เกมก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่น่าเสียดายนะเพราะเพิ่งได้รับ Man of the Match ไปเองในเกมที่เจอกับมาดริดแต่นะครับข่าวร้ายก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เจ็บไปนะครับตั้งแต่ก่อนเกมทีมชาติจะสามารถกลับมาเล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับและน่าจะสตาร์ทได้เลยนะครับในเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่ามีเรื่องน่าเสียดายก็ยังมีเรื่องน่ายินดีอยู่ที่เทรนต์นั้นสามารถกลับมาได้ส่วนเกมที่แล้วจะเห็นว่าโคนาเต้นั้นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็เดินกระเพกกระเพกตอนออกไปนะครับปรากฏว่ามีการตรวจแล้วนะครับอาการของทางด้านของโคนาเต้นั้นไม่ได้หนักอย่างที่คิดแต่ก็ต้องเช็คอีกทีว่าจะสามารถลงเล่นกับเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องลุ้นนะจริงๆปีนี้เนี่ยโคนาเต้มีหลายช็อตเลยเนาะที่เหมือนจะเจ็บแบบโอ้ยน่าจะเจ็บต้องพักหลายสัปดาห์เลยแต่ปรากฏว่าปีนี้ก็สามารถกลับมาได้เร็วนะครับถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า 2-3 ปีก่อนโอ้โหโคนาเต้เจ็บบ่อยมากๆปีนี้นะครับสามารถยืนระยะได้ยาวมากยิ่งขึ้นจุดนี้ดีเลยนะครับเพราะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมีแผงเกมรับที่มันกระชับมากยิ่งขึ้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเป็นผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกรวมกันเนี่ยเสียเพียงแค่9ประตูเท่านั้นอย่างในลีกเสียเพียงแค่8ประตูนะครับถือว่าสามารถมาไขก๊อกแผงเกมรับนะครับของลิเวอร์พูลได้อย่างดีเลยละสำหรับโคนาเต้ในตอนนี้และนะครับในช่วงเมื่อวานนี้มีข่าวหนาหูมากๆเลยว่า ในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการต่อสัญญาฟานไดค์สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางด้านเอเย่นของฟานไดค์นั้นได้แจ้งกับทุกทีมนะครับว่าตัวนักเตะในตอนนี้ไม่มีความสนใจในการย้ายไปทีมอื่นแล้วพอได้ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยนี้เป็นข่าวหลุดออกมานะครับว่าฟานไดค์นั้นน่าจะเป็นนักเตะคนแรกของลิเวอร์พูลนะครับในจำนวน3คนที่กำลังจะหมดสัญญาในสิ้นฤดูกาลนี้ที่ได้รับการต่อสัญญาแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแหล่งข่าวไหนปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยรอเพียงแค่นะครับการแบบประกาศอย่างชัดเจนของลิเวอร์พูลเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับหากลิเวอร์พูลนั้นสามารถต่อสัญญาฟานไดค์ไปได้เพราะผมก็พูดเสมอว่าฟานไดค์นั้นมีส่วนสำคัญต่อลิเวอร์พูลแน่นอนเราอาจจะเห็นว่าฟานไดค์ฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าอุ้ยดูแบบเทพนะครับไม่ได้หมายความไม่เทพนะหมายความว่าไม่ได้โดดเด่นนะครับเหมือนกับปีก่อนๆแต่จริงๆเนี่ยเป็นคนที่คุมแผงเกมรับลิเวอร์พูลได้ดีมากๆและการที่ลิเวอร์พูลนั้นเสียประตูน้อยในตอนนี้ก็เป็นเพราะฟานไดค์นั่นแหละครับโคนาเต้อาจจะดูเด่นดีขึ้นคอยเวลาให้แต่คนที่คอยจัดระเบียบแผงเกมรับคุมแผงเกมรับคอยตะโกนสั่งคอยบอกว่านักเตะนะครับในการเล่นเกมรับเล่นยังไงนะมันก็คือฟานไดค์นี่แหละถือว่าเป็นการต่อสัญญาที่สำคัญนะครับของลิเวอร์พูลกับนักเตะอย่างฟานไดค์นะครับส่วนสัญญานั้นจะอยู่ที่2ปีบวก1ปีหรือยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับแต่เชื่อได้ว่าแฟนลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะชื่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าหากยังมีฟานไดค์นั้นในการคุมนะครับแผงเกมรับให้กับทีมแล้วก็หลังเกมนะครับมีบทสัมภาษณ์เรียกได้ว่าสัมภาษณ์กวนทีนและกันของโรเบอร์สันนะครับก็อย่างที่เรารู้ว่าโรเบอร์สันนั้นทำให้ลิเวอร์พูลเสียลูกโทษมาแล้ว2เกมติดเลยนะครับแหมหน้าเขกกะโหลกสักทีนึงเนาะแต่ล่าสุดนะครับเขาให้สัมภาษณ์แหละครับว่าการปะทะของเขานะเนี่ยที่ทำให้เสียลูกโทษนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยผมปะทะเล็กน้อยเท่านั้นแต่ผู้ตัดสินเนี่ยก็ให้จุดโทษง่ายเกินไปนะครับแล้วก็พูดเลยแหละว่าจริงๆเนี่ยผมเนี่ยแอบคิดเล็กๆนะว่าผมเห็นว่าเคเลเฮอร์นั้นอาจจะดูเบื่อไปหน่อยเขายืนเฉยๆก็เลยต้องการหาอะไรเขาทำสักหน่อยแล้วก็ขอบคุณด้วยนะที่เขานั้นสามารถเซฟลูกโทษนั้นเอาไว้ได้เรียกได้ว่าเป็นการกวนส้นทีละกันนะครับของทางด้านโรเบอร์สันแบบเต็มๆเลยแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลนั้นจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับโดยมีการสัมภาษณ์นะครับโดยมีการถามเรื่องการบาดเจ็บของโคนาเต้แล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์ซึ่งผมก็ทำไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้แต่ที่สำคัญเลยก็คือนักข่าวได้ถามแหละครับว่านะครับโดยฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้คิดว่าการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยมันง่ายขึ้นไหมนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนทางด้านอาร์เนอร์ก็เลยบอกเลยแหละว่าตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเป็นทีมระดับท็อปมันไม่ง่ายเลยที่จะเจอกับพวกเขาดังนั้นเราต้องวิเคราะห์การเล่นของเขากับเกมไบรตันเขาทำประตูไม่ได้หรือแม้กระทั่งในเกมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เขามีโอกาสนำแต่ก็ไม่สามารถทำได้หรือแม้กระทั่งกับเกมเฟนูดทีมเก่าผมเองนะที่นำไปก่อน 3-0 แต่ปิดเกมไม่ได้จนในท้ายที่สุดแล้วเฟนูดสามารถไล่ตีเสมอมาได้เป็น3-3นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราต้องศึกษากันแต่ท้ายสุดแล้วเป๊ปคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกเราต้องหาวิธีในการจัดการในตัวของเขาแล้วก็ได้มีการพูดเลยแหละครับว่าปัญหาอาจจะเป็นเพราะโรดี้ไม่อยู่หรือฟอร์มไม่ดีหวังว่าจะเป็นแบบนั้นต่อไปนะก็เรียกได้ว่าแอบแช่งนิดนึงละกันนะครับก็เข้าใจได้เนาะแล้วก็นะครับมีการถามเกี่ยวกับเคเลเฮอร์ด้วยนะครับด้วยฟอร์มการเล่นเคเลเฮอร์ที่มันดีมากๆเลยนะครับจึงมีการถามแหละครับว่า ด้วยฟอร์มของเคเลเฮอร์ในตอนนี้เนี่ยอนาคตของเขานั้นจะเป็นอย่างไรจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้าย ซึ่งอาร์เนอร์ สล็อตนั้นถือว่าตอบดีมากๆเลยนะครับโดยตอบแหละครับว่าผมว่าทุกคนก็คาดหวังกับฟอร์มการเล่นนักเตะทุกคนนั่นแหละซึ่งเคเลเฮอร์เขาเล่นได้ดีมากๆแต่ในตอนนี้มันก็เร็วเกินไปที่เราจะบอกว่าเขานั้นจะอยู่กับเราต่อหรือเปล่าในฤดูกาลหน้า ซึ่งผมมองว่าเขาตอบคำถามนี้ดีมากๆเลยนะมันดีทั้งคนตั้งคำถามดีทั้งคนตอบหรือว่าดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับกับคำตอบนี้นะครับเพราะทุกคนรู้แหละครับว่าไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เนอร์นักข่าวแฟนบอล เคเลเฮอร์เองก็รู้ว่าฤดูกาลหน้าเขานั้นต้องการย้ายทีมเพราะเขานั้นรู้ว่าตัวเองนั้นต้องเป็นมือหนึ่งได้แล้วนะครับแล้วถามว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะกล้าเสี่ยงเอาเคเลเฮอร์มาแทนอลิสันหรือเปล่า มันก็สามารถทำได้นะแต่การที่เรามีผู้รักษาประตูระดับโลกอยู่แล้วนะครับมันก็ควรจะต้องเก็บเอาไว้จึงน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะปล่อยเคเลเฮอร์ไปมันรอเพียงแค่เวลาเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็คงไม่ซื้อนะครับมาดัฟฟิลลี่นะครับผู้รักษาประตูของวาเลนเซียมาหรอกนะครับถือว่าเป็นการจบด้วยดีแล้วกันถ้าเขาจะย้ายไปฤดูกาลหน้าซึ่งผมนั้นไม่โกรธไม่เกลียดเลยนะครับเพราะว่าเราเข้าใจไงว่าตัวนักเตะทุกคนนั้นจะต้องมีการเติบโตขึ้นในอนาคตแล้วก็นักข่าวนะครับยังมีการถามเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออาร์เนอร์อีกนะครับโดยมีการถามแล้วว่าแมนซิตี้นั้นเสีย6ประตูจาก15นาทีสุดท้ายเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยถือว่าบ่อยมากๆเลยคิดว่านะครับเป็นเพราะว่าเขาขาดโรดี้หรือเปล่านะครับอาร์เนอร์สล็อตก็เลยบอกแล้วว่าผมไม่แปลกใจนะถ้าทางด้านของเป๊ปนั้นจะสามารถหาวิธีในการแก้ไขปัญหานี้ได้อย่าลืมว่าเขาเป็นคนแรกเลยนะที่ใช้ invert fullback จึงเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่รู้สึกประหลาดใจเลยว่าถ้าวันหนึ่งนั้นเขานั้นจะมีการปรับปรุงแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้กลับมาดีเหมือนเดิมตอนนี้หลายๆอย่างมันก็พร้อมจะเกิดขึ้นแหละในโลกฟุตบอลเป๊ปนั้นเป็นโค้ชที่ดีเป็นโค้ชที่สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับก็จริงๆแล้วหากใครไม่รู้นะว่าอาร์เนอร์สล็อตนั้นเนี่ยค่อนข้างชื่นชมในตัวของเป๊ปมาโดยตลอดอยู่แล้วและนะครับการเล่นของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับมาจากการเล่นนะครับที่เรียนรู้มาจากเป๊ปส่วนใหญ่เลยนะคือหลายคนจะมองว่ามาแทนคล็อปเนี่ยก็คือสไตล์เป็นคล็อปหรือเปล่าจริงๆเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตนั้นเนี่ยการเล่นของเขาเนี่ยมาจากสไตล์ของเป๊ปถอดรากมาจากของเป๊ปมากกว่านะครับอ่ะเราก็ต้องรอดูแหละว่าในเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็คาดหวังว่านักเตะที่เจ็บๆเนี่ยจะกลับมาครบนะครับตอนนี้ก็เหลือโชต้าอาริซอนอาจจะยังก่อนยังไม่ได้เล่นแน่นอนส่วนโชต้านั้นก็ต้องรอลุ้นนะครับส่วนทางด้านของเทรนต์นั้นกลับมาได้แล้วลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะกลับมา full option อีกครั้งหนึ่งในการเจอในการเล่นนะครับเอาทุกคนนั้นจะชื่นชอบและกันเนาะสำหรับการอัปเดตข่าวในเกมนี้และเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมี preview ก่อนเกมนะครับลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยฝากรอในการรับชมนะฮะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ